ที่นี่ เดี๋ยวค่อยไปลบก็ได้ มันไม่ค่อยไปเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาสอนบทที่ 3 เกี่ยวกับความยืดหยุ่นและก็ การประยุกต์นะคะ โดยความยืดหยุ่นคืออะไร ความยืดหยุ่นก็คือการวัดการตอบสนองของผู้ซื้อหรือผู้ขาย เมื่อมีการเปลี่ยนไปของกลไกการตลาด โดยกลไกการตลาดก็คือเรื่องราคารายได้ และก็สินค้าประกอบการรวมไปถึงเวลา โดยความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะคะ เราจะไปพิจารณาได้จากตัวเลขก็คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่ามีค่ามากก็แสดงว่าความยืดหยุ่นเรามีค่ามาก ส่วนถ้าเปลี่ยนแปลงน้อยก็คือเรามีค่าความยืดหยุ่นน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราพิจารณาได้ก็คือเรื่องเครื่องหมายของความยืดหยุ่น ถ้าเกิดว่าเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวก ทิศทางของการเปลี่ยนแปลงก็คือจะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบ ก็แสดงถึงการ เปลี่ยนแปลงที่เป็นในทิศทางตรงข้ามกัน โดยความยืดหยุ่นแรกก็คือเรามาเริ่มจากความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ก็คือ การที่เราใช้การวัดเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของปริมาณการเสนอซื้อ ต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรอื่นๆ โดยตัวแปรอื่นๆก็คือเรื่องรายได้ เรื่องราคา และก็ราคาสินค้าชนิดอื่นที่ประกอบกัน โดยความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคา ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ของ การเปลี่ยนแปลงของปริมาณซื้อ ส่วนค่าเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้า โดยเปอร์เซ็นต์ของ Delta Q ส่วนของเปอร์เซ็นต์ของ Delta P โดย Q ก็คือปริมาณการซื้อ ส่วน P ก็คือราคาสินค้า โดยเราจะกำหนดให้สิ่งอื่นๆทุกอย่างคงที่ เลยเราจะสนใจแค่ปริมาณการซื้อกับราคาสินค้าเท่านั้นนะคะ โดยการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและปริมาณการซื้อ ส่วนมากก็จะเป็นในทิศทางตรงข้ามกัน โดยเครื่องหมายของความยืดหยุ่นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายลบเสมอ ยกเว้นสินค้าที่เป็นกิฟเฟนก็คือพวกราคาด้อยที่มีผลกระทบต่อราคาสูง เช่นพวกมาม่าปลากระป๋อง แล้วก็โดยทั่วไปเราจะพูดถึงค่าสมบูรณ์ของความยืดหยุ่นด้วย ก็จะมีเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวก โดยความยืดหยุ่นต่อราคานะคะ ก็คือเหมือน DA ก็คืออุปสงค์ของราคาสินค้า A DB ก็คืออุปสงค์ต่อราคาสินค้า B ถ้าณราคาที่ P เราก็จะเห็นว่าปริมาณเสนอซื้อสินค้า A เท่ากับ Q ส่วน ปริมาณซื้อของสินค้า B เท่ากับ Q1 นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเดี๋ยว ปริมาณซื้อของสินค้า A ก็เท่ากับ Q ปริมาณซื้อของสินค้า B ก็เท่ากับ Q เหมือนกัน ใช่ณระดับราคาที่ P1 ราคาปริมาณเสนอซื้อของ A ก็คือ QA แต่ปริมาณการเสนอซื้อสินค้าของ B ก็คือ QB เราก็แสดงความยืดหยุ่นว่าราคาสินค้าของ B มีความยืดหยุ่นมากกว่า A เราดูจากการที่ B มันจะมีค่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยจาก Q จากราคา P ที่ Q กลายเป็นราคาที่ Q2 ส่วนของ A ก็คือจากราคาที่ Q เป็นแค่ราคาที่ Q1 เองมันจะต่างกันน้อยกว่า ต่อไปเป็นความยืดหยุ่นของอุปสงค์ที่มีสมการเป็นแบบจุด แบบจุดก็จะคือ เรา แบบจุดก็คือ มี Q1 ก็คือปริมาณการเสนอซื้อแบบเดิม ส่วน มี Q1 ก็คือการขอโทษนะคะ มี Q1 ก็คือปริมาณการเสนอซื้อแบบใหม่ลบ Q ที่เป็นการเสนอซื้อแบบเดิม ส่วน Q ที่เป็นการเสนอซื้อแบบเดิมคูณ100ส่วน P ที่ P1 ที่คือราคาสินค้าใหม่ลบกับ P ที่เป็นราคาสินค้าเดิม ส่วน P ที่เป็นราคาสินค้าเดิม แล้วก็คูณ100 แล้วเราจะสรุปสูตรได้ก็คือ delta Q ส่วน delta P คูณ P ส่วน Q ค่ะ ต่อไปเป็นความยืดหยุ่นของอุปสงค์แบบช่วง แบบช่วงนี่คือ เราจะแบ่งสมการก็คือ Q1 ลบ Q ส่วน Q1 บวก Q ส่วน 2 ส่วน P1 ลบ P ส่วน P1 บวก P ส่วน 2 เท่ากับ delta Q ส่วน A1 บวก Q ส่วน delta P ส่วน P1 บวก P แล้วก็เราจะสรุปสมการแบบย่อได้ก็คือ delta Q ส่วน delta P คูณ P1 บวก P ส่วน Q1 บวก P ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือเหมือนเรามีราคาสินค้าจำนวน 70 บาท เราเสนอปริมาณการซื้อสินค้าในตลาดเท่ากับ 5 หน่วย ถ้าราคาซื้อสินค้าลดลงเป็น 60 บาท ปริมาณการเสนอจะเพิ่มขึ้นเป็น 6 หน่วย จงหาค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาแบบจุด แบบจุดก็คือเราจะให้สมการมาคือ delta Q คูณ P ส่วน delta P คูณ Q P ในที่นี้ก็คือระดับราคาแรกที่คือ 70 บาท ส่วน P1 ก็คือระดับราคาที่ 2 ที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือราคา 60 บาท ส่วน Q ก็คือปริมาณการเสนอซื้อที่ตอนแรกเป็น 5 หน่วยกับ Q1 ที่เป็น 6 หน่วย แล้วก็นำมาเข้าสมการก็คือ delta Q ก็คือเอา Q มาจาก 6 หน่วยลบ 5 หน่วย คูณกับ 70 บาทที่เป็นราคา P แรก ส่วน delta P ก็คือเอาราคามาลบกัน 60 ลบ 70 แล้วก็คูณกับราคาหน่วยที่เป็นปริมาณการเสนอซื้อ ก็จะได้เท่ากับลบ 1.4 โดยคำตอบที่ได้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายลบแสดงถึง ปริมาณค่าของราคาและก็การเสนอซื้อที่เปลี่ยนแปลงภายในทิศทางตรงกันข้ามกัน โดยลบ 1.4 เนี่ยไม่ได้แสดงถึงว่าราคาสินค้าเปลี่ยนเพิ่มหรือลด ลงไป 1.4 เราต้องมาดูว่ามันเพิ่มหรือลดโดยการสร้างกราฟขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ สรุปลักษณะของความยืดหยุ่นของเส้นอุปสงค์นะคะ เส้นอุปสงค์มันจะแบ่งเป็นอุปสงค์ที่ไม่ยืดหยุ่นเลย อุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นน้อย อุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นคงที่ อุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นมาก แล้วก็ อุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นเป็นอัตนัยค่ะ โดยเราจะมีภาพให้ดูนะคะ โดยอันแรกก็คือ อุปสงค์ที่ไม่มีความยืดหยุ่นเลย เส้น demand มันก็จะคงที่เหมือน100ก็จะคงที่100ไปเรื่อยๆ ส่วนต่อไปก็คืออุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นน้อยเหมือนมีความยืดหยุ่นก็คือค่าของมันคือจาก100ก็เปลี่ยนเป็น90ไม่ได้เปลี่ยนไปมากกว่านั้น เปลี่ยนไปแค่ หน่วยนิดเดียว ต่อไปก็คืออุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นคงที่ มันจะมีค่าเท่ากันทั้งเส้นเหมือนนี้เราเปลี่ยนจาก100ไป80ก็4ก็เปลี่ยนไป5เปลี่ยนไปเท่ากันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเท่ากัน ต่อไปก็คือเส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นมาก มีความยืดหยุ่นแล้วกัน ปริมาณการซื้อที่เปลี่ยนจาก100ไปเป็น50% การเปลี่ยนแปลงการยืดหยุ่นก็จะมาก ส่วนราคาก็จะเปลี่ยนแปลงไปมากตามกัน ต่อไปเป็นเส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นเป็นอัตนัย มีค่าเท่ากันทั้งเส้นก็คือ ราคา 4 เท่ากันทั้งเส้นเลย ส่วนค่า Q ก็คือเป็นอัตนัยตามราคาที่ เป็นมีค่าเท่ากันทั้งเส้น ต่อไปคือค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์และความสัมพันธ์ กับรายรับรวม รายรับเท่ากับปริมาณการซื้อคูณราคา หรือ P คูณ Q โดยการเปลี่ยนแปลงของ P จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ Q ด้วย โดยพิจารณาจากกรณีที่ P ลดลงและ P เพิ่มขึ้น กรณีที่ P ลดลงจะส่งผลให้ปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้น อย่างเช่น ค่าสมบูรณ์ของ P ที่มีการ ของ Delta P ที่มากกว่า 1 ก็คืออัตราการเพิ่มของ Q ที่มีการลดลงของ P โดยทำให้ T1 เพิ่มขึ้นดังรูป คือการที่ อัตราของ P น้อยกว่าอัตราของ Q น้อยกว่าอัตราของ P ส่วน ถ้า อัตราของ Q เท่ากับ P ก็ทำให้ TR เท่าเดิม ส่วนถ้าอัตราของ Q มากกว่าน้อยกว่าอัตราของ P ก็จะทำให้ ค่า TR ลดลงตามรูปค่ะ ต่อไปเป็นกรณีที่ P เพิ่มขึ้นคือการส่งผลให้ปริมาณการซื้อลดลง โดยที่ถ้าอัตราของ Q มากกว่าอัตราเพิ่มของ P ก็จะทำให้ค่า TR ลดลง ส่วนอัตราที่ P เท่ากับ Q เท่ากับ P ก็คือจะทำให้ค่า TR เท่าเดิม และถ้าอัตราที่ Q น้อยกว่า P ก็ทำให้ค่า TR เพิ่มขึ้น ต่อไปเป็นปัจจัยที่มีส่วนกำหนดค่าความยืดหยุ่นนะคะ แรกก็คือสินค้าที่หาแทนกันได้ มีความยืดหยุ่นที่ มีแนวโน้มที่สูงขึ้น เช่นเนยกับมาการีนเป็นสินค้าที่สามารถทดแทนกันได้ แล้วก็สินค้าที่สามารถทดแทนน้อย อย่างเช่นพวกไข่นะคะ ต่อไปเป็นสินค้าที่มีแนวโน้มที่จะมีความยืดหยุ่นน้อยกว่าราคาสินค้าฟุ่มเฟือย เช่นพวกการรักษาค่าพยาบาล การนั่งเรือ ท่องเรือใบค่ะ ต่อไปคือนิสัยและความเคยชินของผู้บริโภค เช่นสินค้าที่เป็นพวก บุหรี่สุราที่จะมีความยืดหยุ่นต่ำถ้าเมื่อเทียบกับสินค้า อื่นนะคะ และก็ต่อไปก็คือระยะเวลาในการปรับตัวของผู้บริโภค ถ้าผู้บริโภคมีเวลามากพอในการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า ปริมาณการเสนอสินค้าหรือ Q ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น เนื่องจากเรามีเวลาที่จะหาสินค้ามาทดแทนกันได้ อย่างเช่นการใช้ไบโอดีเซลแทนน้ำมันดีเซลค่ะ ต่อไปเป็นความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ จะเป็นค่าที่เราใช้วัดเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนแปลงของปริมาณการเสนอซื้อ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนแปลงของรายได้ โดยการเปลี่ยนแปลงของรายได้เราจะ ใช้ตัวย่อเป็น Y นะคะ สูตรก็คือเปอร์เซ็นต์ของ Delta Q ส่วนเปอร์เซ็นต์ของ Delta Y ค่ะ โดยสูตรแบบจุดนะคะก็คือ ซิกมา i เท่ากับเดลต้า Q ส่วนเดลต้า y คูณกับ y ส่วน Q จะแบบช่วงก็คือ เดลต้า Q ส่วนเดลต้า y คูณ y 1บวก y ส่วน y 1ส่วน บวก Q ส่วน y 1บวก Q ค่ะ โดยความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้คือเครื่องหมายที่จะเป็นบวกก็คือราคาสินค้าจะเป็นปกติ ส่วนเครื่องหมายความยืดหยุ่นเป็นลบก็แสดงถึงสินค้าที่เป็นด้อย โดยค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ถ้าเกิดว่าสูงหรือมากกว่า 1 ก็แสดงว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ถ้าราคาสินค้า ถ้าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ต่ำก็แสดงว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่จำเป็น ปัจจัยที่มีผลต่อการกำหนดค่าความยืดหยุ่นของอุปทานนะคะ ก็คือเรื่องระยะเวลา อุปทานนี่คือการเป็นการขายแล้วนะคะ โดยระยะเวลาคือการใช้ในการผลิต ถ้าเป็นสินค้าการเกษตรก็คือจะใช้การผลิตนาน จะมีความยืดหยุ่นที่ต่ำเมื่อเทียบกับ สินค้าของอุตสาหกรรมที่ใช้ในการผลิตน้อยกว่า เพราะว่ามันมีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่อไปเป็นความยากง่ายในการหาปัจจัยการผลิต การที่เราผลิตโดยใช้ปัจจัยที่หาได้ยาก จะมีค่าความยืดหยุ่นที่ต่ำกว่าการใช้ปัจจัยการผลิตที่หาได้ง่าย เช่น การปั้นโดย พวกประติมากรมืออาชีพจะมีอุปทานที่ต่ำกว่า เมื่อเราปั้นโดยเครื่องต่างๆค่ะ ต่อไปเป็นความยากง่ายในการเข้าออกของอุตสาหกรรมของผู้ผลิต โดยถ้ามีการเข้าของอุตสาหกรรมง่ายจะทำให้ค่าอุปทานจะมีความยืดหยุ่นที่สูงกว่าในอุตสาหกรรมที่ทำการขนส่งได้ยาก ต่อไปเป็นระยะเวลาของการพิจารณา ถ้าการระยะพิจารณาในการสั้นก็คือพวกปัจจัยการผลิตบางอย่างมันคงที่จะมีการทำให้ค่าความยืดหยุ่นเนี่ยต่ำกว่าในการช่วงพิจารณาในระยะยาว อย่างเช่นพวกปัจจัยการผลิตทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป โดยประโยชน์ของการได้รับจากค่าความยืดหยุ่นก็คือจะทำให้รัฐต้องการเก็บภาษีต่อหน่วยของสินค้าเพื่อจัดการรายได้ โดยการเก็บภาษีจะทำให้ระดับราคาสินค้าสูงขึ้นส่งผลต่อ ปริมาณการเสนอซื้อที่ลดลง อย่างเช่นถ้าค่า EP สูงก็คือการจัดเก็บภาษีจะได้น้อย แต่ถ้าค่า EP ต่ำก็คือการจัดเก็บภาษีจะได้มาก เนื่องจากการที่ค่า EP สูงจะทำให้อัตราการเพิ่มขึ้นของ P น้อยกว่าอัตราการลดลงของ Q ต่อไปเป็นการขอขึ้นค่าแรงงานของสหภาพแรงงาน การขึ้นค่าแรงงานจะส่งผลต่อการที่ทำให้ผู้จ้างงานลดจำนวนการจ้างงานลดลง พิจารณาต่อ รองกับสหภาพแรงงานจะเห็นได้ว่าถ้าค่า EP สูง สหภาพของแรงงานจะมีอำนาจต่อรองที่ต่ำ ส่วนถ้าค่า EP ต่ำก็คือ สหภาพแรงงานจะมีอำนาจในการต่อรองสูง